Hip เอ้ยไม่ใช่ hip ในส่วนของ shoulder joint shoulder joint เนี่ยมันก็มีกระดูกที่ครูจับอยู่นี่คือกระดูก humerus ใช่ไหมจะมามาเชื่อมกัน มัดเนี้ยที่หนูเห็นกล้ามเนื้อมีลักษณะเป็นแผ่นเหมือนเหมือนลักษณะเหมือนเหมือนใบเหมือนเหมือนพัดอ่ะเหมือนปีกนกอ่ะอันเนี้ยเขาเรียกว่า pectoralis major แล้วถัดไปอ่ะจะเจอมัดพวกนี้ครับเนี่ยมัดนี้ที่คลุมรอบนี้คือมัดนี้ชื่อว่า deltoid pectoralis major นี่คือ deltoid นะครับมัดข้างหลังเนี่ยชื่อว่าเอ่อ triceps brachii ข้างหน้านี่เป็น biceps brachii ครับทันไหมทันไหม ทีนี้มันมีมัดหนึ่งครับ อันนี้เป็นหลอดเลือดนะคุณไม่ลงรายละเอียดกัน มัดนี้ชื่อว่า coracobrachialis เอ่อ coracobrachialis นะมัดนี้ชื่อว่า biceps brachii เนี่ย coraco coracobrachialis คือมันจะยึดตรงบริเวณ coracoid process นะครับนะ อันนี้ก็หมดแล้ว มีแค่เนี้ยตรงต้นแขนนะ ง่ายๆ ไม่ยาก deltoid pectoralis major นะครับนะ biceps brachii นะครับ แล้วก็ triceps brachii coraco นะ coracobrachialis ตอนนี้จะเป็น brachialis นะ นิดนึง เห็นเป็น brachialis นิดหน่อย นี่ coracobrachialis จะเป็นเล็กๆเนี่ย coracobrachialis จ้ะ
อันไหนที่ออกสอบคะ
เนี่ยออกใหญ่ๆ ออกแน่นอน
อันใหญ่ๆออก
ใหญ่ๆแน่นอน ใหญ่ๆ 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 ข้างหน้าข้างหลัง ออกแน่นอนครับ